Fresh fresh หน่อยเพราะว่ามีลูกแพรเป็นส่วนประกอบครับผมแล้วก็ สีฟ้าเป็นสีที่ขายดีที่สุดแล้วครับสีฟ้ามันจะเป็นให้ feel เป็นกลิ่นกุหลาบครับผมแต่ว่าจะมีความละมุนขึ้นมากุหลาบเขาเรียก กุหลาบปารีสอะไรประมาณนี้ส่วน เหนื่อยอะสีชมพูนะสีชมพูจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับผู้หญิงที่สุดเลยนะสำหรับมิว่ากลิ่นชมพูมันจะมีความหวานหวานขึ้นมาหน่อย กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไป จะมาโดนเสียใช่ครับสีชมพูมันก็จะมีความหอมหวานแล้วก็จะมีไม้โอ๊กเข้ามาเป็นส่วนประกอบนอกจากของดอกกุหลาบแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ หอมนะฮะ แล้วก็กระเป๋าสีแดงครับผมเหลือแค่สีแดงนะตอนนี้ใช่ฮะ ไฮ คุณหมอแมวเป็นเอ้ยอ่านไม่ทันนะคุณหมอแมวหวัดถ้าเป็นหวัดน่าจะต้องไปหาหมอแหละผมว่าน่าจะต้องไปรับยาที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ไป อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าใครจะซื้อนะครับตอนนี้สินค้ามีส่งได้แค่ที่ในเมืองไทยนะครับ ชอบสีเหลืองอย่างสีเหลือง Yellow กลิ่นที่มิกจริงๆมิกชอบสีเหลืองกับสีฟ้านะ แต่ชอบสีฟ้าจริงๆสีฟ้าคือถูกต้อง มีตั้งชอบสีเหลืองแต่คนชอบคนที่แต่คนชอบสีเหลืองเยอะจริง เขาบอกว่ามันสดชื่นอะไรเงี้ย มิใช่มา ใต้ตาใช่ฮะสีชมพูหอมน่ารักใช่จะได้ความแบบน่ารักผู้หญิงใช่ไหมซานุชิ หยุดจบหยุดหยุดไม่เอาห้ามเลีย ห้ามเลีย น้องกี่เดือน2 3 3 เดือนนั่นแหละฮะ บูม ได้สิได้สิ ใช้เอ้ยเธอแต่ว่าทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่าบาล์มน้ำหอมเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับน้ำหอมนะเพราะว่าจริงๆแล้วบาล์มน้ำหอมเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาอะหยุด สนุชิหยุดบาล์มน้ำหอมเนี่ยมันจะเป็น กลิ่นที่ได้คนที่จะได้กลิ่นเราเนี่ยก็คือตัวเราเองแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าอะไรมีอยู่บริเวณใกล้ประมาณนี้แบบปกติเราก็จะทาประมาณนี้ฮะ1 2 3 4แล้วเวลาเราฉีดน้ำหอมเนี่ย การที่บาร์น้ำหอมอะครับข้อดีของเขาเลยนะเขาจะเหมือนช่วยล็อกน้ำหอมที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะเข้าไปด้วยแล้วก็โดยที่ไม่ได้กวนกลิ่น เพราะว่าคนอื่นจะแบบว่าที่โชยจากเราอ่ะมันจะยังเป็นกลิ่นของน้ำหอมอยู่ที่ติดจากเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็กลิ่นที่น้ำหอมที่มันเป็นละอองโมเลกุลของเขาอะครับก็จะไปติดที่บาร์น้ำหอมของเราแล้วก็จะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ช่วยให้คงอยู่นานมากขึ้นอึ่งหยุด อึ่งขึ้นไปข้างบนเลยลูกป้าป้าขายของอยู่ป้าป้าขายของอยู่ หยุด อุ้ยเดี๋ยว ไปไหนก่อน นี่ก่อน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 หยุด อุ้ยแพมเพิร์สหลุดเดี๋ยวฉี่ ขอ หยุดครับ หยุดก่อนได้ไหม ปล่อยได้ไหมปล่อยถุงเท้าปล่อยก่อนหยุด หยุด ซาโนชิปล่อย เหนื่อยว่ะ คิดถึงสามเหมียวคิดถึงเอ้ย เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับผม เจ้าสามเหมียวเอาจริงนะ คนที่เป็นทาสแมวมาตลอดอย่างฉันเนี่ยพอเจอหมาฉันก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนนะ ดูไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับใช่ครับมัน พี่รู้ป่ะตอนที่ผมเจอครั้งแรกเขาเรียบร้อยมากนะเขานิ่งนอนเดินเข้ามานอนตักแบบ โอ้โหสุดยอดอะ คือน่ารักมากแล้วเขาเหมาะพี่เข้าใจว่า love at first sight ป่ะเพราะมันมองเราด้วยความรักที่สูงส่งมากเลยแบบมันรู้เลยว่าเรามันรักเรามากอะไรเงี้ย ตอนที่เจอกันครั้งแรกอะนะ FYI ครั้งแรก แต่สุนัขมันก็น่ารักดีอะครับมันก็ให้อีก feel หนึ่งไม่เหมือนแมวนะแมวเขาก็จะอีกแบบหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย แมวนี่เขาจะนานๆทีเขาเหมือนแบบมารักเราเนาะแต่ว่า สุนัขเนี่ยเรารู้เลยว่าเขารักเราตลอดเวลาจริงๆแล้วมันก็ไม่เคยคิดจะหยุดรักเราด้วย <laughs> คนดูเหมือนตุ๊กตา ฮะ อุ้ยสนุชี่ เธอไม่ต้องเหนื่อยแทนฉันหรอกฉันเหนื่อยแล้ว ทุกคนเข้ามาดูไลน์นี้แล้วก็หัวเราะกับความลำบากของผมนะครับ ทุกคนไม่ต้องมาลำบากกับผมแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมลำบากแล้วนะ เข้ามาดู ความเวทนาในการเลี้ยงหมาของผมกันเถอะครับ ใส่เพิดก่อนใส่เพิดก่อน ฮึดชึบอึบ อา อุ้ย ฮึบ เหนื่อยวะสนุชี่ทำไมเป็นอย่างนี้วะ สรุปเลี้ยงเอง <laughs> จริงๆแล้วเขาน่ารักนะเขารักเราอ่ะเรารู้เลยอ่ะ แต่แบบว่า <laughs> เขาดื้อไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ก็คือซนน้อยลงแล้วนะ แต่ว่าคือมันไม่ได้ซนน้อยลงนี่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เขาซนขึ้นมากกว่า แต่เขาฟังรู้เรื่องขึ้นใช่เขาซนมากขึ้นเพราะเขาเหมือนสนิทกับเราแล้วแล้วเขาก็เหมือนปล่อยเป็นตัวของตัวเองสุดๆอ่ะตอนแรกเขาหลอกด่ามาตอนแรกเขาเล่นมาแบบเป็นคุณหนูเรียบร้อยไงเราก็แบบผมมาชอบหมาเรียบร้อยเพราะว่ามันแบบมันดูแบบเรียบร้อยมันดูน่ารักอะมันดูแบบสงบอะให้ความสงบอะเหมือนแมวอะไรเงี้ยแมวก็จะมีความเรียบร้อยใช่ปะ อ้าวหยุดกัดหยุดหยุดหยุด ทุกคนทำไมหมาผมกัดเก่งขนาดนี้วะ อยากรู้เลยว่าหมาคนอื่นกัดเก่งเหมือนผมปะ โอ้ย มันเป็นอะไรกับการใส่แพมเพิร์สนักหนาเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยเว้ย หยุดนิ่งๆปึ๊บ เธอแค่ใส่แพมเพิร์สเอง โอ้ย กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือวันนี้เราจะใส่แพมเพิร์สเสร็จกันกี่โมงเหรอ โอ้ยโอ้ยซานุชิอย่ากัดหยุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บนะโอ้ย หืม หยุดให้ใส่แพมเพิร์สก่อน จะเสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอ้ยหยุดกัดโอ้ยอุ้ยมันกัด หยุดทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมหนูเป็นเด็กดื้ออย่างนี้ ทำไมดื้ออย่างนี้ หยุดเอาแต่ใจก่อน มันดื้อ ไหวไหมใส่นานพี่มันดื้อจริงไอ้ซานุชิมันแบบหมาเด็กอ่ะมันดื้อแบบมันไม่ฟังเลยอ่ะ แต่อย่างดีที่มันอือฉี่เป็นที่นะ ไป กัดเจ็บมาก ว้ายอย่ากัดมิวมิว เดี๋ยวนะทุกคน ซักแล้วนะทุกคน เขาไม่เพิ่งซักด้วยแล้วมันก็ไปเอามาจากตะกร้าด้วยอันเนี้ย โอ้ยตอนนี้ที่ หยุดขอร้องขอร้องหยุดหยุดปล่อย ขอร้อง ปล่อยได้ไหม ขอร้องได้ไหมทำให้กันได้ไหม <sighs> เพิ่งซักด้วยอ่ะ เออ ไม่กัดหัวพ่อเลย กัดหูกูเลย กัดหัวกูให้ตายโอ้กัดจริง โอ้ย โอเคทุกคน ผมเหนื่อยละ อึงมานี่ มานี่มา ซูชิมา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  มามา โอ้ย เหนื่อยอ่ะ เออแขนฉันโดนกัดเต็มเลยดูดิ introvert ก็จะเป็น เลี้ยงหมาก็จะเลี้ยง โอ้ยซานุชิหยุด ไอ้อ้วนอุ้ยไอ้อ้วนอย่ากัดแพมเพิร์สไอ้อ้วนอ้วนมานี่อ้วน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 มาเล่นมา โอ้ย ว้ายอย่ากัดพ่อลูกเอ้ยซานุชิมากัดถุงเท้ามากัดถุงเท้าซานุชิมา ซานุชิมากัดถุงเท้านี่มา โอ้ยโอ้ยอย่ากัด ไอ้อึ่งมานี่ ว้าย ไอ้อึ่งตกโซฟาไอ้อึ่งตกโซฟาไอ้อึ่งตกโซฟาไอ้พุงป่องไอ้พุงป่องไอ้พุงป่องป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 องโอ้ยหยุดกัด ล่าสุดมันกัดหน้าผมแล้วผมโคตรเจ็บเลยอะ สวัสดีฮะทุกคน ไม่ต้องตกใจหน้าผมหรอกนะฮะ ถอดว้ายอย่า ถอดก็ได้ ถอดก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ จกพุงได้ไหม จกพุงจกพุงไหม ไม่ต้องรักป้าขนาดนี้ก็ได้ถ้ามึงจะกัดกูขนาดนี้ ไม่ต้องรักป้าขนาดนั้นหรอกลูกเอ้ย สัตว์เลี้ยงของคุณชื่ออะไรชื่อสนุชี่ครับหรือว่าสมเกิร์ลนะฮะ ชื่อเล่นชื่ออึ่งฮะ อึ่งหยุดอุ้ยอึ่งแพงเพื่อนหลุดอีกแล้วกูไม่อยากใส่แล้ว <sighs> มันเขี้ยวใช่ฮะ <sighs> ไออึ่ง เข้ากันนะหมายความว่าเขายังไม่เคยแค่เจอผ่านๆนะยังไม่ให้แบบว่าอยู่ใกล้กันมากเพราะกลัวน้องสวบกัน คือไอ้สนุชี่ไม่สวบหรอกแต่ว่าไอ้สมควรกับไอ้สมหมายน่าจะสวบน้องสมพรก็คือไม่ยุ่งหนีอย่างเดียว พี่เป็นดาราใช่ไหมพี่เป็นตลกค่ะ แกทำเพิดหลุดไป2 รอบเลยเหรอวะสนุชี่ เก่งวะ แล้วแม่ฉันจะเลี้ยงแกยังไงวะเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเลี้ยงได้อยู่แล้ว ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ ทดสอบความอดทน ให้แม่ แม่บอก หรือจริงๆแล้วแม่เขาทดสอบความอดทนเหรอวะ ใช่หมาม่าอยากเลี้ยง หมาม่าอยากเลี้ยงหมา แต่หมาม่าบอกว่าหมาม่าทำไม่เป็น หมาม่าไม่เคยเลี้ยง ก็เลยได้สิแม่ เดี๋ยวหนูซื้อให้นะหนูมาฝึกให้ก่อน ชีวิตพ่อแมวของฉัน หมดกัน แต่มันน่ารักอะหมาเธออยากเลี้ยงเองเลยเอาจริง ไม่แน่นะอาจจะเลี้ยงเองก็ได้นะ มันน่ารักอะดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดถึงป๊าป๊ารักป๊าป๊ารักโอ้ยรักป๊าป๊าใช่ไหมคะรักป๊าป๊าโอ้รักป๊าป๊ารักป๊าป๊า โอ้ยโอ้ยรักป๊าป๊าใช่ไหมรักป๊าป๊าใช่ไหมจุ๊บจุ๊บได้ไหมขอจุ๊บจุ๊บได้ไหม จุ๊บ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 ได้ไหม อ้าว เฮ้ย มันน่ารักอะหมา มันแบบ โอ้ย กัดเลยโอ๊ยหยุด หยุด หยุด โอ้ยกลัว อย่าทำอย่างนี้ โอ้ยกลัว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 อุ้ยอย่ากัดอย่ากัดกลัวอย่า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 กลัว แต่หมามันน่ากลัวตรงมันชอบกัดนั่นแหละผมแบบไม่ค่อยไหววะอุ้ยอุ้ยกัดอุ้ยกัดอย่าอุ้ย อย่าอย่าอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดโอ้ยอย่ากัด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 โอ้ยอายเขาว่าแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน อุ้ย